คอมเมนต์แตก ทาทา ยังประกาศข่าวดีกลางไอจีแบบไม่ทันตั้งตัว แคปชั่นชวนสงสัย คนแห่ยินดี ถูกจับตาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อยู่ในตอนนี้สำหรับทาทา ยัง เพราะก่อนหน้านี้เธอได้โพสต์ภาพคู่กับบุ๊กสิกขพัฒน์ เศรษฐพงษ์พัฒน์และหลายๆคนเดากันว่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักใหม่ มีเพื่อนๆและแฟนคลับเข้ามาร่วมยินดีกับรักครั้งใหม่ของเธอ แต่ทาทาเองยังไม่ได้ออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ล่าสุด 16 มีนาคม ทาทาได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มบุ๊กลงอินสตาแกรมอีกครั้ง ทั้งคู่ไปทำบุญกันมา โดยโพสต์นี้ทาทาเขียนข้อความว่า 15 เดือน 3 2023 ฤกษ์งามยามดี @บุ๊กสิภพัฒน์หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายไม่ว่าจะเป็นนายักษ์จดทะเบียนเหรอคะ น่ารัก ดูทาทามีความสุขมากเลยครับ ยินดีด้วยนะครับ น่ารักมากค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณแม่มีความรัก น่ารัก สดใสมากค่ะ